สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้าลดราคามาฝาก เป็นรองเท้า XPD สำหรับพวกที่ชอบเอ่อขี่ทัวริงหรือจะขี่ฮาร์เลย์สายคาเฟ่ได้หมดเลยนะครับ มีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ มีรุ่นนี้ Village เป็นรองเท้าสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตรงหัวเรามีตัวงัดเกียร์นะครับ รองเท้าพื้นจะแข็งนะครับ งอไม่ได้ ป้องกันการเวลาที่เรายันพื้นหรืออะไรเงี้ยป้องกันไม่ให้ข้อเท้าเราบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ใช้ระบบซิปด้านข้างนะครับ ใส่ง่าย ภายในงานเก็บอย่างดีนะครับ XPD นะครับ XPD ก็คือบริษัทลูกของ SPIDI แต่ทำเฉพาะรองเท้าอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้ลดเหลือจากราคา หกพันเก้าร้อย เหลือ สองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เท่มาก ใส่กับยีน ใส่กับยีนนะ ขี่รถคาเฟ่ สวยสุดๆนะครับ อันนี้เหลือ สามพันห้าร้อย ระบบเหมือนกัน ใส่ด้านข้างนะครับ มัดเชือกแล้วก็มัดให้แน่นเลย ไม่ต้องนั่นแล้วเวลาใส่ใส่ด้านนี้นะครับ ภายในสวยงามงานละเอียดนะครับ แข็งแรง เป็นรองเท้าสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มีหูหิ้ว พื้นอันนี้จะพื้นนะครับ มีดอกนะครับ อันเมื่อกี้จะพื้นขาวแบบนี้ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอันนี้มาฝากด้วย Nashville อันนี้สำหรับผู้หญิง ลดเหมือนกันครับ เหลือ สามพันห้าร้อย นะครับ อยากได้ไซส์ไหน บอกมาเลย ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ส่งฟรีถึงบ้านเลย ช่วงนี้ สองพันเก้าร้อย เอง แล้วเจอกันนะครับ